หวานจัง แดนคลั่งรัก ลงรูปภาพจูงมือแพทตี้พร้อมแคปชั่นสุดฟิน หวานไม่แผ่วเลยจริงๆคู่นี้แดนวรเวช ดานุวงศ์กับแฟนสาวแพทตี้ อังสุมาริน สิริพัฒน์ศักดิ์เมธา ที่ยิ่งคบหากันดูใจนานกว่าความหวานที่ยิ่งปรากฏให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดหนุ่มแดนเผยภาพสุดฟิน เดินจูงมือกับสาวแพทตี้ท่ามกลางร่มไม้เขียวขจีและแคปชั่นสุดคลั่งรักว่า รักเราไม่ต่างจากต้นไม้คงโรยราถ้าไม่ดูแล งานนี้ทำเอาแฟนๆที่เห็นต่างก็อดไม่ได้ที่จะต้องเข้าไปคอมเมนต์แซวในการหยอดของแดนวรเวชไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีต่อกี่ปีสำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยว่าคลั่งรักไม่มีหยุดจ้า ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ ดอท คอม